เล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว HMD Crest ห้าจี มือถือที่ ซี พี ยู ให้มาคือแรงมากแบบนี้ Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ Octa Core รองรับคลื่นตัว ห้าจี แล้วก็แรม หก กิกบวกเพิ่ม หก กิก ส่วนตัวเล่นมาตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริง แบตครับผมตัวนี้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อในการลดคือ สิบ นาทีครับผมตัวนี้คือให้มาดีมากครับผม ซึ่งบอกเลยว่าดีจริงแบตครับ เฉลี่ยคือ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบนาทีตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดมาก หน้าจอผมตัวนี้แบบ OLED นะครับผม หกจุดหกเจ็ด นิ้ว โห หน้าจอทัชดีมาก สุดจริง แล้วแบตถือว่าอึดจริง แล้วก็จัดการความร้อนดีมากผมนี่ครับ ให้ดูเลยว่า ดูครับผม สามสิบห้าจุดหก อันนี้คืออากาศร้อนนะ ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ แล้วดูครับผม อันนี้ที่ปรับสูงสุดนะผม โห หกสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฟรมนิ่งมาก อันนี้เพียงการลงแรงนะครับ โห ลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัดมาก โคตรสุดอ่ะ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมปลอดภัยในการซื้อเพราะพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ผมที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผม ซึ่ง HMD จะเน้นในการขายออนไลน์นะครับแนะนำว่าอย่าค้นหาเองเดี๋ยวเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้บางครั้งนะครับผมราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์ที่พี่แนบให้และโปรโมชั่นล่าสุดใต้คอมเมนต์นี้นะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้ ดูดูดู โหทัชดีมาก ทัชดีจริง โห สุดมากครับ แล้วพี่ชอบมากในการจัดการพลังงานตัวนี้ ซึ่งจัดการพลังงานของตัวเครื่องได้อย่าง work จริงครับ กล้องหน้าให้มา ห้าสิบ ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ซึ่งสเปคให้มาจัดเต็มจริงผมตัวนี้นะครับ โห frame rate มีความนิ่งจริงนะผมตัวนี้ ใครหามือเล่นเกมดีผม ROV ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาก แค่หน้าจอ OLED ก็ถือว่าคุ้มแล้ว Full เอช ดี Plus หน้าจอเทียบเท่าสีสันคือราคาหลักหมื่นผมตัวนี้นะครับ
ฉันคือนิรันดร์
แค่หน้าจอเกินคุ้มครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัว Pure Android นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายไม่มีแอปโฆษณา แล้วก็ไม่มีแอปแฝงนะครับผม ให้มาคือดีมาก ซึ่งเป็นแบรนด์จากโนเกียนะครับผมตัวนี้นะครับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดูทัชดีมาก โอ้โห ทัชโคตรดีอ่ะ พี่รู้สึกว่าในการทัชมีความ smooth มากครับ
ถูกโจมตี
ทัชดีมากผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าทัชคือสุดจริงนะครับผม พี่ชอบในการทัชมากครับผมตัวนี้นะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาเรามาตี Dark ครับผมตัวนี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาดูว่าในการตี Dark จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โห เฮ้ย มันนิ่งมากอะแล้ว frame rate ดู ห้าสิบเก้า หกสิบ โห ให้มาสุดมาก
ฉันรู้สึกได้ถึง
โคตรสุดอะ ROV ปรับสูงสุดนะครับผม โห สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่พี่ทำการซื้อมาคือคุ้มจริงครับ
รวมตัว ทะลุทะลวง
โหโคตร smooth อ่ะ คือแบบ smooth มากครับ frame rate ดีมาก
Team has destroyed a
แล้วกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยพี่ชอบกล้องหน้ามากเลยครับผมตัวนี้นะครับ
Your tower has been destroyed. ได้เลย
ดูผม ดู โห กราฟิกโคตรสุดอ่ะ
An ally has been defeated. Legendary!
พี่ชอบกราฟิกมากครับ อย่างสวยกับหน้าจอ OLED อ่ะ โคตรสวยอ่ะ อันนี้พี่ปรับสูงสุดนะครับผม เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้นะครับ
รวมตัว Holy Dragon has been defeated. ล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
โห มีความ smooth มากเลยครับผมบอกเลย
ของเราถูกโจมตี You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Legendary! An enemy has been defeated.
โอ้ บอกเลยว่าสุดมาก
ป้อมในของเราเอาเลยถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรู
แล้วจัดการความร้อนถือว่าดีมากครับ confirm เลยว่าจัดการความร้อนดีจริง พี่ชอบสีสันของหน้าจอมาก มันมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ใครหามือถือเล่นเกม ROV จัดเต็ม คือแบรนด์ HMD ตัวนี้สับพีนะ ถือว่าเล่นเกม ROV หายห่วงแล้วก็สเปคให้มาถือว่าสุดจริงครับ เพียงพอมาก มีความ smooth จริงครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผมซึ่งบอกเลยว่าพีทำการปรับสูงสุดเท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้ถือว่าให้มาดีมากครับ โหหน้าจออย่างสวยครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวมือถือที่สามารถปรับสูงสุดได้คือภาพ HD ปรับเป็นคำว่าสูงมากการแสดงผล P ปรับเป็นสูงมากสูงสุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ Particle P ปรับเป็นสูงมากผมตัวนี้ แล้วก็ P ผมตั้งค่าตัวนี้คือนี่ครับ frame rate คือสูงสุด แล้วก็ หกสิบ เฟรม มุมมองคือตัวไกลนะครับ ทุกอย่าง P ปรับเป็นสูงสุด เท่าที่เครื่องนี้จะรองรับได้ผมก็ถือว่าในการเล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่า perfect จริงครับ คุ้มมาก พีชอบในการ touch ของตัวหน้าจอมากครับ confirm เลยว่าหน้าจอในการ touch ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ มีความ smooth จริงครับผมตัวนี้นะครับ work จริง แล้วก็ touch ดีชุ่มสำหรับเกม ROV เนาะส่วนตัวพี่เล่นมาถือว่าดีมากผม และพี่ผมจะเสริมอีกคือเกม Free Fire เนาะจะขอสรุปให้ฟังเลยว่าเกม Free Fire ในการปรับสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่าให้มาถือว่าเจ๋งจริงครับ ในการปรับตัวนี้ในการที่พี่ทำการกดในการ touch ลำโพงก็ถือว่าเสียงดังฟังชัด ในส่วนเกม Genshin Impact พี่ปรับเป็นกลางกลางต่ำก็ถือว่าเพียงพอผมที่บอกเลยว่า work จริงครับ ซึ่งให้มาดีมากผมเกม พับจี พีปรับเป็นคำว่าลื่นไหล ก็ถือว่าเพียงพอและเกินค่าตัวจริงตัวนี้ หลังจากทำการเล่นเกม พับจี Mobile มารู้สึกว่า happy มากผมตัวนี้ พีผมชอบสุดเกม ROV ครับ ROV บอกเลยว่ามีความ smooth ในการกดในการ touch feeling คือดีจริงผมแล้วก็จัดการความร้อนคือดีมาก ซึ่งก่อนเล่นพีวัดได้ประมาณ สามสิบ กว่าองศา ตอนนี้ล่าสุดคือ สามสิบหกจุดเจ็ด จัดการความร้อนอย่าง work ล็อกแบตครับผมสุดเลยว่าแบตลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ กว่านาทีครับผม ซึ่งแบตถือว่าจัดการพลังงานดีมากตัวนี้ให้มาถือว่าจัดการเต็มจริง พี่ผมใช้ตัวแรมหกกิกบวกเพิ่มหกกิกกับความจุ หนึ่งสองแปด เป็นเครื่องศูนย์ไทยที่วางจำหน่ายผมตัวนี้บอกว่าให้มาคือสุดจริงครับ แล้วก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอผมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเสริมให้ดูเลยนี่ครับพี่เข้ามาผมในการแบ่งหน้าจอ แบ่งทั้งหน้าจอคือซ้ายขวาสามารถแบ่งได้หรือว่าล่างกับบน ซึ่งให้มาดีมากตัวนี้สามารถใช้ฟังก์ชันผมตัวนี้ได้อย่างอิสระ แบ่งหน้าจอกับตัวเกมก็ได้ ถือว่าให้มาดีมากกับตัวนี้ ซึ่งพีทำการใช้งานมาเล่นเกม ROV ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานคือสุดยอดจริงครับผมสำหรับตัวนี้เนาะพีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ confirm เลยว่าตัวนี้คือคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ จาก PrePlay กับงบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บางครั้งก็อาจจะขึ้นไปราคา สี่พัน กว่าบาท ส่วนตัวก็ถือว่าคุ้มจริงครับสำหรับนี้ขอบคุณอีกครั้งครับ